KT-TECHNOLOGY กองทุน Feeder Fund ลงทุนหุ้น tech ทั่วโลก บริหารแบบ Active และใช้ ESG เป็นเกณฑ์ประกอบ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Krungsri Capital iFUND IPO Corner นะครับ อยู่กับผมเติ้ลธีรวัฒน์วงศ์สงเคราะห์เหมือนเดิม วันนี้มีกองทุน IPO ออกใหม่มาเล่าให้ฟังอีกแล้วครับ จากค่ายบลจกรุงไทย ชื่อกองทุน KT-TECHNOLOGY นะครับ กองทุนเปิด KTAM World Technology จากชื่อเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเดาได้เลยนะครับว่าเป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นกลุ่ม tech อยู่แล้ว แล้วก็เป็นหุ้นกลุ่ม tech ทั่วโลกไม่ได้กระจุกอยู่แค่ประเทศใดประเทศหนึ่งนะฮะเดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าไอ tech ทั่วโลกของทาง KTAM เนี่ยจะมีหน้าตาแล้วก็ภาพการลงทุนเป็นยังไงนะครับ กองทุนนี้นะครับเป็นกองทุน Feeder Fund เพราะฉะนั้นก็จะมี Master Fund เพียงหนึ่งกองเท่านั้นนะครับที่ทางกรุงไทย feed ไปนั่นก็คือ Fidelity Funds Global Technology นะครับเป็น feed ไปที่ Fidelity นะครับซึ่ง ต้องบอกก่อนว่า Master Fund กองนี้นะครับ Fidelity เนี่ยไม่ได้มีแค่ทางกรุงไทยนะครับที่กำลัง IPO เนี่ย feed ไปนะมีของบลจอื่นก่อนหน้า feed ไปแล้ว เพื่อนๆนักลงทุนหลายท่านก็อาจจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับขึ้นต้นด้วยตัว B นะย่อไว้นะครับตัว Fidelity นะครับมีการลงทุนในหุ้นทั่วโลกอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสไตล์ของ Fidelity เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเน้นลงทุนแบบ Active นะครับก็คือบริหารเชิงรุกนะครับไม่ได้ต้องการล้อไปกับดัชนีเขาต้องการสร้างผลตอบแทนให้ได้เหนือกว่าดัชนีนะครับซึ่งตัวดัชนีที่เขาใช้เป็น benchmark เนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็คือ MSCI All Country World Index Information Technology Index นะครับก็เป็นการสะท้อนถึงความเคลื่อนไหวราคาหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีทั่วโลกนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับสไตล์ในการลงทุนของ Fidelity เนี่ยเขาจะแบ่งการคัดเลือกหุ้นในพอร์ตเนี่ยเข้ามาเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกคือเป็นหุ้นกลุ่ม growth นะครับจะเน้นหุ้นที่มีการเติบโตที่เห็นได้ชัดนะครับสามารถที่จะลงทุนระยะยาวได้ อันนี้คือส่วนแรกนะครับสัดส่วนเนี่ยจะประมาณ 50% หรือมากกว่าก็คือประมาณครึ่งหนึ่งหรือมากกว่าของพอร์ตนะครับส่วนที่เหลือนะครับก็จะแบ่งเป็นอีก 2 ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกคือสไตล์ที่เรียกว่า cyclical นะครับคือหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยมักจะเป็นหุ้นที่มีการเติบโตหรือว่ารายได้เนี่ยอาจจะไม่ได้สม่ำเสมออาจจะมีขึ้นลงตามวัฏจักรนะครับซึ่งถ้าเราสามารถเข้าไปลงทุนได้ถูก timing นะครับก็ตามวัฏจักรที่ถูกต้องเนี่ยก็จะสามารถช่วยสร้างผลตอบแทนส่วนเพิ่มได้ แล้วก็สไตล์หุ้นกลุ่มนี้เองเนี่ยก็จะมีลักษณะที่บางทีอาจจะเป็นตัวที่ค่อนข้างเป็นหุ้นกลุ่ม value ผสมเข้ามาด้วยนะครับสัดส่วนปัจจุบันเนี่ยจะประมาณสัก 20% นะครับไม่เกิน 20% นะครับ ส่วนสุดท้ายคือส่วนที่เรียกว่า special situation นะครับ มันคืออะไร มันคือหุ้นที่เขามองว่าราคาที่แท้จริงเนี่ยมันดูสูงกว่าราคาปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ ก็คือราคาปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ได้สอดคล้อง เพราะว่าอาจจะมีเหตุผลปัจจัยส่วนตัวเฉพาะหุ้นนั้นๆอาจจะไม่ได้มีcatalyst ที่เข้ามาส่งเสริมราคาหุ้นในระยะสั้นนะครับ เป็นหุ้นที่อาจจะถูกมองข้าม หรือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผลประกอบการอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ว่ามองไปข้างหน้าแล้วเนี่ย Fidelity เขามองว่าจริง ๆ แล้วราคาที่แท้จริงของเจ้าตัวหุ้นตัวเนี้ยมันสูงกว่าระดับปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างมาก อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่า special situation ที่ Fidelity เขาอาจจะใช้เข้ามาลงทุนเสริมให้กับพอร์ตได้นะครับ สัดส่วนเนี่ยก็ประมาณอาจจะน้อยกว่า 30%นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือจะมี 3 กลุ่มนั่นเอง growth cyclical แล้วก็ special situation นะครับ รวมกันแล้วก็เป็น portfolio ของทาง Fidelity นะครับ จุดที่ทาง Fidelity นะครับมองว่า portfolio ของตัวเองมีความแตกต่างจากการลงทุนใน global technology อื่นๆ ก็คือ 1 นะครับเขาบอกว่าตัวของเขาเนี่ยไม่ได้เน้นกระจุกลงไปที่หุ้น Mega Cap หรือหุ้น tech ขนาดใหญ่ที่ปัจจุบันเนี่ยตลาดให้น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยมีหุ้นที่เป็นกลุ่ม FANG นะครับหุ้น tech ที่เป็น well known name ต่างๆเนี่ยในพอร์ตปัจจุบันเนี่ยมีสัดส่วนประมาณสัก 16.7%เท่านั้นเอง คือไม่ได้ไปกระจุกตัวในหุ้นกลุ่ม Mega Cap เท่ากับ Index ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ตัวของเขาเนี่ยมีการกระจายการลงทุนไปในหุ้นที่เป็นขนาดกลางและเล็กด้วยนะครับ ในพอร์ตปัจจุบันเนี่ยจะมีสัดส่วนหุ้นขนาดกลางเล็กประมาณ 20%ก็คือ 1 ใน 5 ของพอร์ตนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับ แต่ว่าก็อาจจะให้น้ำหนักที่มากกว่า Index นะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือที่แตกต่างก็คือถ้าเราพูดถึงภาพการลงทุนในหุ้นกลุ่ม tech เนี่ย ในปัจจุบันตลาดอาจจะให้น้ำหนักการลงทุนในหุ้นที่มันเป็น growth มาก ๆ เป็น new innovation มาก ๆ จนบางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้น้ำหนักการลงทุนในหุ้นที่เป็นเขาเรียกว่า old technology หรือว่าเป็น value stock นะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้ว Fidelity มองว่าบางครั้งแล้วหุ้น old tech หรือว่าหุ้น tech ที่มีความเป็น value เนี่ยในบางจังหวะเวลาเนี่ยสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนส่วนเพิ่มได้ ดังที่ได้กล่าวไปว่าเขาจะมีธีมเป็น cyclical อยู่ในพอร์ตด้วยเช่นกันนะครับ จุดสุดท้ายนะครับหลังจากที่ผนวก 1 และ 2 เข้ามาเนี่ยความแตกต่างข้อสุดท้ายก็คือความผันผวนนั่นเอง เนื่องจากว่าไม่ได้กระจุกในหุ้นใหญ่จนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ละทิ้งตัวที่เป็น value หรือ cyclical นะครับเลยทำให้พอร์ตของ Fidelity เนี่ยเขาเคลมว่าจะมีความผันผวนที่น้อยกว่าการลงทุนใน global tech ทั่วๆไปนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าหุ้นเขากันดีกว่านะครับว่าหน้าหุ้นเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับภาพนี้นะครับเป็นตัวอย่างหน้าหุ้นของทาง Fidelity Global Tech กองนี้ แล้วก็ มา match ให้ด้วยนะครับว่ามันเข้าไปตกธีมการลงทุนที่ทาง Fidelity เขามองอยู่ในธีมไหนนะครับธีมแรกเลยคือ 5G นะครับ ก็จะมีตัวอย่างหุ้นอย่างเช่น Ericsson นะครับธีม AI เขาก็มีนะครับ อย่างเช่นตัว Samsung กับ Hollysys นะครับ ก็ในธีม AI เนี่ยเขาอาจจะมอง scope ของพวกหุ้นที่เกี่ยวข้องกับพวกชิปแล้วก็ Semiconductor นะครับ ก็มี Samsung เข้ามา ธีมถัดไป Next Generation Transport ก็อันนี้ก็ล้อไปกับโลกสีเขียวอาจจะมีเรื่องของ ตัว EV หรือว่าการขับเคลื่อนหรือว่ายานยนต์สมัยใหม่เข้ามาด้วยนะครับธีมถัดมาก็คือ Cloud and Infrastructure นะครับในโลกที่ทุกอย่างเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยข้อมูลแล้วก็จะละทิ้ง Cloud ไปไม่ได้ใช่ไหมครับ ตัวอย่างหุ้นเนี่ยก็จะเป็น Microsoft กับ Autodesk นะครับธีมถัดมาอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะมี Netflix Alphabet นะครับคุ้นเคยอยู่แล้วธีมถัดมา China Technology Build Out เขาก็ไม่ได้ละทิ้งโลกตะวันออกไปซะทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ย tech มันอาจจะอยู่ในฟากโลกตะวันตกซะเยอะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยภาพเนี่ยการแข่งขันมันเกิดขึ้นระหว่างทั้งสองซีกโลกนะครับฝั่งของตะวันออกหรือจีนเองเขาก็ต้องมีการพัฒนาตัวเทคโนโลยีเพื่อเข้ามาแข่งขันด้วยเช่นเดียวกัน ทางกองก็มีสัดส่วนลงทุนอยู่เหมือนกันนะครับ และธีมสุดท้ายที่เขายกตัวอย่างมาก็คือ Digitization นะครับ ตัวอย่างหุ้นก็คือ Salesforce กับ Baker Hughes แต่ถ้าดูดีๆนะครับในธีม AI ที่เขาปักมาเนี่ยหน้าหุ้นเป็น Samsung แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างหุ้นอย่าง Microsoft หรือว่า Alphabet เองเนี่ยที่มันไปอยู่ในธีมอื่นที่เขาปักไว้ก็จริงๆ ก็คืออยู่ในธีม AI ด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าเรามาดูตัว ประเทศบ้างนะครับ เนื่องจากกองนี้เนี่ยมันไม่ใช่กอง Tech US เนาะมันเป็นกอง Global Tech เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีประเทศอื่นด้วยอยู่แล้ว ถ้ามาดูชาร์ตนี้ก็จะพบว่าเขาให้น้ำหนักการลงทุนในฝั่งของ US เนี่ยประมาณ 56%ซึ่งน้อยกว่า Index นะครับ Index เนี่ยมีประมาณเกือบ 80%นะครับ น้ำหนักที่หายไปประมาณสัก 30-20%เนี่ยก็จะถูกเกลี่ยไปยังประเทศอื่นๆนะครับ ในพอร์ตปัจจุบันเนี่ยสัดส่วนประเทศที่มีรองลงมาได้แก่ไต้หวันนะครับ เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น จีน สวีเดน อังกฤษ แล้วก็เป็นพวกกลุ่มประเทศในยุโรปนะครับ เช่น ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ เยอรมัน แล้วก็มีการถือ cash เล็กน้อยอยู่ที่ประมาณ 1.1%นะครับ อันนี้ก็เรียกได้ว่ามีการกระจายการลงทุนใน หลาย ๆ ประเทศนะครับ ไม่ได้กระจุกอยู่แค่ที่ US นะครับ ปัจจุบันนะครับตัว Holdings ของ Fidelity เนี่ยถือหุ้นประมาณ 103 ตัวนะครับ ก็ไม่ได้กระจุกแล้วก็ไม่ได้กระจายจนเกินไป session สุดท้ายของวันนี้นะครับพี่เติ้ลอยากจะหยิบมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือการ compare นั่นเองนะฮะเล่ามาถึงขนาดนี้แล้วรู้แล้วว่า Fidelity ลงอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดู performance compare กับเพื่อนๆบ้างดีกว่านะครับ ว่าเขาเนี่ยทำผลตอบแทนได้เป็นยังไงจากตัว story แล้วก็ปรัชญาการลงทุนที่เติ้ลได้เล่าไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับชาร์ตนี้นะครับเป็นชาร์ตที่เติ้ลดึงเอาผลตอบแทนตั้งแต่ช่วงปี 2020 ต้นปีมาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ ก็จะข้าม cycle ของโควิดมาด้วย อย่างที่ทุกท่านทราบอยู่แล้วว่าตอนปีที่มีโควิดเนี่ยหลังจากสักกลางปี 2020 ไปเนี่ยหุ้นที่เป็นหุ้นกลุ่ม growth นะหุ้น tech เนี่ยขึ้นค่อนข้างมาก แต่ว่าพอผ่านจุดที่เฟดเริ่มขึ้นดอกเบี้ยหลังจากเจอสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยราคาก็ลดลงไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็เพิ่งจะมีการแรลลี่กลับขึ้นมาได้ในปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นชาร์ตระยะเวลาตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะทำให้ทุกท่านเนี่ยสามารถเห็นความเคลื่อนไหวของราคาในทุกๆ cycle ที่หุ้น tech ต้องเจอมาในอดีตนะครับ โดยนะครับเส้นสีขาวคือดัชนีอ้างอิงของกองนี้คือ MSCI All Country World Index IT ส่วนกอง Fidelity นะครับจะเป็นเส้นสีส้มนะครับ แล้วก็จะมีตัวอื่นที่หยิบมา compare ด้วยก็คือตัว T. Rowe Price นะครับ อันนี้เป็น Master Fund ของเจ้าหนึ่ง เป็นกอง tech เจ้าหนึ่งในตลาดนะครับ ถัดมาก็จะเป็น BlackRock Global World Technology นะครับ แล้วก็จะมี Allianz AI นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือตัว MSCI ACWI ธรรมดาที่ไม่ได้เจาะเฉพาะ sector Tech นะครับ ผลตอบแทนนะครับก็จะพบว่าถ้าดูในแง่ของ total return นะครับ ตัว Fidelity เนี่ยทำผลตอบแทนได้ค่อนข้างใกล้เคียงกับดัชนีตัวหุ้น IT โลกเลยนะครับ มีต่างกันเล็กน้อยประมาณสัก 2.3% เท่านั้นเอง ตัวดัชนีหุ้นโลก IT เนี่ยทำผลตอบแทนใน period ระหว่างนี้ได้ 109% ตัว Fidelity เนี่ยทำได้ 106.9 ตีว่า 107 แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำได้น้อยกว่า 2%แต่ว่าถ้าดูเทียบกับ Master Fund กองอื่นๆ อย่างเช่น T. Rowe Price BlackRock นะครับ Allianz AI หรือแม้แต่ดัชนีหุ้นโลกธรรมดาเนี่ยก็ถือว่าตัว Fidelity เนี่ยฉีกกว่าค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับ ถัดมานะครับถ้าเราลองร่นขึ้นมาอีกนะครับ เอาเฉพาะประมาณสักปี 21 มาจนถึงปัจจุบันนะครับ เพราะเราจะดูที่ว่าพอปี 21 เป็นปีที่หุ้นกลุ่มเทคน่าจะขึ้นไปทำจุด high ไว้นะครับ แล้วก็หลังจากเริ่มขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยมันก็มีราคาที่ถูกเทขายลงมาค่อนข้างลึก แล้วก็เพิ่งจะเหมือนฟื้นกลับขึ้นมาได้ในช่วงปีที่แล้วนะครับลากยาวมาจนถึงต้นปีนี้ครับ ก็จะพบว่าตัวเส้นสีขาว MSCI ACWI IT เนี่ยทำ return ได้ 43 ส่วน Fidelity นะครับของ KTAM ทำได้ 42.5 ก็ต่างกันแค่ไม่ถึงเปอร์เซ็นต์นะครับ ในขณะที่ถ้าเป็นอย่าง T. Rowe Price เนี่ยติดลบ 15 อยู่เลยนะครับ ก็คือยังไม่ได้คืนกลับไปที่จุดเดิมด้วยซ้ำนะครับส่วนตัว BlackRock นะครับเป็นบวกอ่อนๆ อยู่ประมาณสัก 4% Allianz AI ก็ติดลบประมาณ 8 ส่วนดัชนีหุ้นโลก ACWI ธรรมดาบวกอยู่ 24 ก็ถือว่าได้ผลตอบแทนน้อยกว่าตัว Fidelity แล้วก็ตัว ACWI IT ช่วงสั้นบ้างดีกว่า ช่วงสั้นบ้างดีกว่า เพราะว่า 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยหุ้น tech นี่เรียกว่าวิ่งขึ้นหูตูบเลยใช่ไหมฮะ ถ้าดูแค่ภาพ 6 เดือนเนี่ย ดูเส้นสีขาวที่เป็น ACWI IT จะอยู่กลางๆเนาะ แล้วก็เส้นสีส้มที่เป็น Fidelity ของเราเนี่ยจะอยู่ต่ำลงมาเล็กน้อยนะครับ ก็จะพบว่าใน period นี้เนี่ยตัว ACWI IT แล้วก็ Fidelity ไม่ได้เป็นผู้ที่ทำผลตอบแทนได้เยอะสุดนะฮะ คนที่ทำผลตอบแทนได้เยอะสุดเนี่ยจะเป็นในฟาก Master Fund ของ T. Rowe Price นะครับทำได้ 33 ในขณะที่ ACWI IT ทำได้ 25 นะครับ แล้วก็ Fidelity ของเราทำได้ 21 นะครับ รองลงมาจาก T. Rowe Price เนี่ยก็จะเป็นทาง BlackRock นะครับทำได้ 30.5 แล้วก็ถัดมาอีกนะครับก็จะเป็น Allianz AI นะครับเหตุผลที่ใน period 6 เดือนเนี่ยตัว Fidelity เขาอาจจะไม่ได้ perform เท่ากับ T. Rowe Price แล้วก็ตัว BlackRock นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าในไส้ของกองของ T. Rowe Price เนี่ยถือหุ้นค่อนข้างกระจุกกว่า เขาจะถือประมาณ 46 ตัว แต่ Fidelity มันถือแค่100ตัวถือประมาณ 100 ตัวใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นน้ำหนักการลงทุนในหุ้นแต่ละตัวของ T. Rowe Price เนี่ยค่อนข้างจะกระจุกกว่า และหุ้นที่เขาลงทุนอยู่เนี่ยก็จะเดาได้เลยว่าน่าจะเป็นหุ้นใน 7 นางฟ้าที่แรลลี่ขึ้นอย่างแรงในช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ภาพ 3 เดือนจะเป็นแบบเดียวกันไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะครับ ก็พบว่าเหมือนกันนะครับ เส้นสีขาวคือ ACWI IT ส่วนเส้นสีส้มเนี่ยคือ Fidelity ก็เกาะกันนะครับ ตัว ACWI IT ทำได้ 12 11.8 Fidelity ทำได้ 12 นะครับ คนที่ outperform กว่าเนี่ยก็จะเป็น T. Rowe Price เหมือนกันนะครับ บวกไป 17.5 แล้วก็ BlackRock รองลงมาเหมือนเดิมขออภัยครับ คนที่ทำได้เยอะสุดไม่ใช่ T. Rowe Price นะครับ เป็น Allianz AI บวกไป 18.4 นะครับ รองลงมาเนี่ยเป็น T. Rowe Price ทำได้ 17.5 แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น BlackRock นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ฟังสำหรับข้อมูลกองทุน IPO KT Tech นะครับที่ฟีดเงินไปตัว Fidelity Global Technology นะครับ แล้วก็มีทำ compare ตัว performance ให้ดูคร่าวๆด้วยนะครับว่าถ้าเทียบกับ Master Fund ในตลาดแล้วเนี่ยรวมไปถึงเทียบกับ benchmark ของตัวเอง เขาอยู่ตรงจุดไหนในแต่ละ period นะครับเผื่อให้เป็นทางเลือกในการตัดสินใจประกอบการลงทุนของคุณผู้ฟังนะครับ เดี๋ยวเทปหน้านะครับจะมีกองทุน IPO อะไรมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ อย่าลืมติดตามกันกับ Krungsri Capital iFUND IPO Corner นะครับ แล้วก็ถ้าสนใจลงทุนนะครับ หรือต้องการที่จะลองค้นหาข้อมูลนะครับ ว่าเอ๊ะ Master Fund อันเนี้ยมันเป็นกองของบลจ.ใดในไทยนำไปออกนะฮะจริงๆ สามารถใช้ iFund ของเราเนี่ย search ได้เลย เราสามารถที่จะสแกนหากองทุนผ่าน Holding ได้พิมพ์ชื่อ Master Fund ปุ๊บเนี่ยขึ้นชื่อกองในไทยขึ้นมาแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ